มาแล้วครับ ของจริง iPhone16 Pro Max สีใหม่ Desert Titanium โอ้โห ของจริงจะว้าว ขนาดไหนจะน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับผมคลิปนี้มา Unbox Preview พร้อมๆกันครับ ไป เป็นยังไง สีจริงคือแบบโอ้ยสวยมากสำหรับ Desert Titanium แต่ก่อนจะไปคุยเรื่องสีหรือว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวอะไรต่างๆตัวนี้นะครับ อันนี้ขอมาเจาะในแง่ของตัวกล่องแล้วกัน เพราะรอบนี้เนี่ยจริงๆมันมีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเหมือนกันนะ จากเดิมนะครับเมื่อก่อนถ้าใครเนี่ยเคยได้ใช้ตัว iPhone รุ่นก่อนรุ่นเก่ามาก่อนนะครับ การวางของในกล่องเนี่ยมันก็จะเหมือนแบบธรรมดาธรรมดาเลยคือสายชาร์จวงกลมวางไว้นะครับ ตัวคู่มือสี่เหลี่ยมเล็กๆ วางไว้ข้างบน แต่รอบนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงคือการจัดใหม่คือเป็นคล้ายๆตัวของ Dynamic Island เลยนะฮะเป็นแบบว่าคล้ายๆเรียกว่าอะไรทรงกระบอกมั้งหรือว่าทรงวงรีอะไรเงี้ยนะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผมและสิ่งที่ตัดออกไปในตัวกล่องรอบนี้นะครับโดนตัดไปด้วยนะก็คือตัวของสติ๊กเกอร์รูป Apple ที่หลายคนนะครับเอาไปติดตามรถเอาไปติดตามโน้ตบุ๊กก็ว่ากันไปรอบนี้ไม่มีมาให้แล้วนะครับจากก่อนหน้านี้เคยตัดไปจาก 2 ดวงเหลือดวงเดียว รอบนี้ไม่มีให้สักดวงแล้วนะฮะรอบหน้าไม่รู้ว่าจะโดนตัดอะไรออกไปจากตัวของ iPhone รุ่น iPhone 17 หายไปในกล่องอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็คือโดยรวมของกล่องตอน unbox ออกมานั่นเอง มาดูที่ตัวน้อง iPhone 16 Pro Max กันสักหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างแรกที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว คือเรื่องของสี Desert Titanium รอบนี้คือสวยจริง สวยแบบสวยมากๆ สวยจึ้งระเบิดตูมตาม <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันผิดคาดจากที่เราได้ไปเจอสีภาพหลุดภาพลือตั้งแต่ตอนแรกนะครับรวมไปถึงแบบว่าบางคนก็ล้อๆกันนะว่าน้องเนี่ยเป็นสีลูกเสือ สีสนิม พอมาดูของจริง สวยมาก สวยแบบสวยติดแกรมอ่ะ มันออกเป็นโทนที่แบบว่าเกือบๆจะเป็นทอง ทองด้วยน้ำตาลด้วยผสมกันมานะฮะจะ rose gold ก็ไม่ใช่นะครับผมแต่มันดูมีความลงตัวที่หลายคนน่าจะโดนตกสีนี้กันอย่างแน่นอน เพราะว่าสีเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นมาตั้งนานตั้งแต่ iPhone 11 แล้วมั้ง 11 มันโผล่มาเป็นสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะฮะสี rose gold อย่างเงี้ยหายไปตั้งแต่ iPhone XS Max ใช่ไหมรอบนี้กลับมานะครับขยับมากี่ปีอ่ะโหขยับมา 6 ปีเลยนะกว่าจะได้เห็นสีโทนนี้อีกรอบนึงนะครับใครที่รอสีโทนทองๆนะฮะอย่างพี่ตี๋โอเนี่ยบอกเลยนะรุ่นไอตัวเนี้ยไม่น่ารอดเดี๋ยวโดนพี่ตี๋โอเอาไปจัดเต็มรีวิวให้แบบแน่นๆอีกทีแน่นอนนะครับผมแต่รู้สึกว่า ชอบจริงสำหรับสีนี้นะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าสีไหนที่ตัวเองชอบใจยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะว่าผมไม่ชอบสี White Titanium มากกว่าสีดำมากกว่าก็คอมเมนต์บอกกันได้แต่อันเนี้ยมองในแง่ของภาพที่หลุดออกมาเนี่ยมันเกินคาดกับความเป็นสีนั้นด้วยเหมือนกันนะสำหรับสี Desert Titanium รวมไปถึงหน้าเว็บด้วยนะครับอันเนี้ยชอบเลยขยับกันมาอีกหน่อยนอกจากสีแล้วนะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ว่ามันมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมๆสักแค่ไหนก็คือเรื่องของหน้าจอแล้วก็ขนาดหน้าจอในฝั่งของ iPhone16 Pro Max รอบนี้นะครับมีการขยับขยายหน้าจอเนี่ยให้มันมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นจากเดิมๆเราอาจจะคุ้นชินกับ iPhone รุ่นที่เป็น 6.7 นิ้วนะฮะและก่อนหน้านี้มันเคยมี 6.5 นิ้วในฝั่งแก๊ง iPhone 11 Pro มาก่อนแล้วมันจะขยับขึ้นมาเป็น 6.7 นิ้วเนี่ยมาสักหลายปีแล้วแต่รอบนี้ขยับขึ้นมาเป็น 6.9 มันดูมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าจับแค่ตัวน้อง iPhone 16 Pro Max เองเนี่ยเปล่าๆเนี่ยนะก็แทบจะแยกไม่ออกว่าเฮ้ยมันดูใหญ่ขึ้นเหรอหรือว่าอะไรยังไงแต่ถ้าอยากจะให้เทียบจริงๆคือต้องเอาไปเทียบกับตัวรุ่นเดิมนะครับผมก็คือ iPhone 15 Pro Max นี่แหละนะฮะเราจะเห็นความต่างนะที่ iPhone 16 Pro Max เนี่ยมีความสูงขึ้นกว่าน้องรุ่นเดิมเนี่ยสักประมาณนึงแต่ไม่ได้ต่างหรือว่าเยอะมากขนาดนั้นถ้าไปเทียบกับในฝั่งของแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่ทำหน้าจอ 6.89 6.9 มามันเขาจะใหญ่ไปเลยนะครับแต่ iPhone เนี่ยมีการวางรอบนี้ให้รู้สึกว่าถึงหน้าจอใหญ่ขึ้นแต่เครื่องมันต้องไม่ใหญ่จนเทอะทะจนเกินไปนะครับผมเลยกลายเป็นว่าเครื่องมันก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณนึงแต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะไปขยับขยายนะครับผมที่ขอบดำด้านข้างให้มีความบางมากยิ่งขึ้นให้ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นกับขนาดเครื่องที่มันไม่ใหญ่จนเกินไปก็รู้สึกว่าโอเคนะกับความที่ Apple เนี่ยทำแบบนี้เนาะไล่หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นไม่ได้เทอะทะมากแต่ยังคงเรื่องของความละเอียดเรื่องของสีสันเรื่องต่างเรื่องของ PPI เนี่ยถ้าดูลึกๆก็คือเท่าเดิมกับตัว iPhone 15 Pro Max ในขณะที่หน้าจอมันใหญ่ขึ้นมันก็ถือว่ามีความวางเรื่องหน้าจอได้ลงตัวมากๆเหมือนกันนะครับแต่อีกหนึ่งอย่างที่หน้าจอมีการปรับขึ้นมานะและแตกต่างนิดหน่อยนะนี่คือเรื่องของความสว่างนะครับแค่ความสว่างสูงสุดเหรอ <laughs> ไม่ใช่นะฮะความสว่างสูงสุดก็คือยังคงเท่ากับ 15 Pro Max เลยนะครับแต่ความสว่างที่ต่างมาก็คือความสว่างต่ำสุดอยู่ที่ 1 นิตบางคนตอนแรกที่ไอกับตีอาร์มก็1 นิตเอามาทำอะไรวะนะฮะเอาไปแบบเล่นแสงกลางคืนเหรอแต่คิดว่าไม่น่าใช่ตรงนั้นประเด็นตรงนั้นอาจจะไม่ได้ใช้ 1 นิตตรงนี้แต่ 1 นิตตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ช่วยเสริมอะไรก็คือตัวของ Always on Display อันนี้ถ้าใครใช้นะครับจะช่วยประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นจากไม่แน่ใจว่าตัวก่อน Always on Display มันใช้ไปประมาณกี่นิตมันจะกินแสงไฟต่างๆที่หน้าจอเพิ่มเติมเลยทำให้แบตตัวเดิมเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่รอบนี้ถ้าใช้แค่1 นิตนะฮะอันนี้อาจจะทำให้ iPhone 16 Pro Max ของทุกคนที่ใช้ Always on Display เนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นก็ได้และอีกหนึ่งอย่างนอกจากความสว่างต่ำสุดอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างขึ้นมากับตัวรุ่นเดิมนะครับเห็น Apple เขาบอกว่ารอบนี้เนี่ยจะใช้หน้าจอแบบ Ceramic Shield ที่มันแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมเพิ่มเติมขึ้นไปเพราะหน้าจอมันใหญ่ก็ต้องปกป้องให้มันแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะแต่อันเนี้ยเชื่อเถอะทุกคนที่ซื้อ iPhone ไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นไหนก็ตามเคยใช้เครื่องเปล่าๆกันไหม เนาะเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆคนก็ต้อง ปกป้องด้วยการติดฟิล์มเพิ่มไปอีกหนึ่งชั้นเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจใช่ไหมล่ะ
Hi-Shield Premium Box Set บอกเลยปกป้อง iPhone ได้มากกว่าเดิมถึง 5 เท่า อย่างแรกฟิล์ม 3D 5X Strong Corning Glass แข็งแกร่งมากกว่าเดิมถึง 5 เท่ากระจกเนี่ยเคลือบ Anti Reflection Technology นะครับฝังในเนื้อกระจกช่วยลดแสงสะท้อนจากหน้าจอได้ดีเลยนะครับ และยัง touch ลื่นทุกองศาของหน้าจอ ลดรอยคราบมันและก็คราบสกปรกได้ดีมากเลย ต่อมาเป็นกระจกกันรอยเลนส์กล้องนะครับอลูมิเนียมเลนส์ตัวนี้แข็งแรงไม่ต้องกลัวเรื่องภาพไม่ชัดนะฮะถึงติดยังไงก็ไม่ลดทอนความชัดของภาพแน่นอน ยังลดคราบรอยนิ้วมือนะครับผมแล้วก็ความมันได้ดีมากเช่นกัน และสุดท้ายตัวนี้นะครับมีเคสแม่เหล็กกันกระแทก MagSafe Case มาให้ด้วยนะ เสริมมุมกระแทกถึง 4 มุมเลยนะครับผมผ่านการ drop test สูงถึง 1.5 เมตรด้วย และถ้าซื้อตอนนี้นะครับแถมฟรี Premium Gift Hi-Shield Tote Bag ด้วยนี่สวยๆไปเลยอยากให้บอกเลยนะ มีหลายเซตให้เลือกเลยนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,590 บาทเท่านั้นเอง และพิเศษมากๆสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอาตี๋มีส่วนลดพิเศษให้อีก 100 บาทเมื่อใช้โค้ดตรงนี้เลย แค่เฉพาะคนที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ Hi Shield Official Shop เท่านั้นนะครับ
นั่นแหละฮะก็ต้องปกป้องเพิ่มกันไปอีกหนึ่งชั้นด้วยแหละ นอกจากหน้าจอแล้วเนี่ยในฝั่งของตัวเครื่องนะฮะโดยรวมๆก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปสักเท่าไหร่แต่บางคนจ้องจะดูฟีเจอร์นี่แหละนะฮะนี่คือฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาปุ่มใหม่เพิ่มเข้ามาเรียกว่าปุ่มได้ไหม Apple เขาไม่ได้เรียกว่าปุ่มเหมือนกันนะก็คือตัวของ Camera Control ที่อยู่ด้านขวาของตัวเครื่องนะฮะถ้าหน้าจอหันมาที่เราเนาะจะอยู่ด้านขวาเลยนะครับผมและเขาจะอยู่โซนแบบว่าล่างๆนิดหนึ่งเด่นๆตรงนี้เลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยเราคุยกันแบบอุ้ยตัวของ Camera Control ตรงนี้เนี่ยพอมันอยู่ตรงนี้เวลามันใช้งานมันจะดูใช้งานเป็นยังไงโดนลั่นง่ายไหมโดนอุ้งมือกดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับจากที่ได้ลองสัมผัสตัวขอบเครื่องตรงนี้นะครับไอ้ปุ่มตัวของ Camera Control ตรงนี้มันเรียบเนียนไปกับขอบเครื่องเลย มีแค่มีรอยดึบลงไปเพื่อนะฮะน่าช่วยในการป้องกันการลั่นแหละนะฮะเวลาเอามือไปวางเอามือไปทาบไว้นะครับผมความลั่นมันก็จะลั่นยากอันเนี้ยขณะที่ไอ้นะฮะถืออย่างนี้แล้วนะฮะยังไม่ลั่นยังไม่อะไรเลยนะอันนี้คือแบบว่ามือขวานิ้วขวากดเข้าไปนะฮะนอกจากจะกดให้แบบเต็มที่เนี่ยถึงจะมีการลั่นขึ้นมาแต่ถ้าวางไว้เฉยๆเลยต่างเนี่ยการลั่นที่ Apple เขาวางไว้เนี่ยน่าจะ save ตรงนี้ไว้ให้อยู่แล้วนะครับหลายคนกลัวบอกเลยนะลั่นไม่ง่ายนะครับตัวนี้นะนอกจากมันจะลั่นไม่ง่ายแล้วนะครับบางคนบอกอุ้ยโดยรวมแล้วมันใช้งานเป็นยังไงบ้างพี่นะครับผมมันเป็นปุ่มจริงๆเลยไหมนะอย่างที่บอก Apple ไม่ได้พูดว่าปุ่มแต่มันคือก็ feel คล้ายปุ่มแหละสามารถกดลงไปได้นะครับมันไม่ได้เหมือนกับตอนที่เราแรกๆที่เราเดากันว่าเฮ้ยมันเป็นตัว Haptic Touch ที่เป็นแข็งๆแล้วเวลามีการกดแล้วสั่นเสมือนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้คือกดเข้าไปลงไปได้จริงๆดังกรึกไปเลยก็คือเข้าไปสู่เมนูการถ่ายรูปโดยรวดเร็วเลยนะครับผมแล้วก็มีเสริมในแง่ของ mechanic นิดหน่อยที่ทำให้เราสามารถกดหนักกดเบาได้นะครับกดเบาลงไปปึ้งเนี่ยเพื่อการเรียกนะครับตัวของฟังก์ชันกล้องขึ้นมาหรือว่าการกดลงไป2ครั้งเพื่อมีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันกล้องให้กลายเป็นอย่างอื่นอันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมถือว่าเจ๋งเหมือนกันแล้วก็มีการรองรับเขาใส่เพิ่มมาก็คือสามารถปัดขึ้นปัดลงเพื่อเลือกได้อันนี้ก็มีความเก๋อยู่ประมาณนึงนะแต่โดยรวมๆนะครับผมถ้า จากที่ดูนะไอตัวฟังก์ชันทุกอย่างที่อยู่ในตัว Camera Control เนี่ยเราสามารถทำทุกอย่างได้ที่หน้าจอเลยนะเผื่อหน้าจอมันจะละเอียดกันด้วย แต่ก็นั่นแหละใส่ feel เพิ่มเติมเข้ามาให้รู้สึกว่ามันมีความ professional มากขึ้นกับการถ่ายกล้องแบบแนวนอนแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเรื่องของกล้องก็อาจจะรู้สึกว่าบางคนได้ใช้ไม่ได้ใช้หรือเปล่า ไปเห็นในงานเหมือนกันว่าเขาจะผสมผสานปุ่มนี้เนี่ยเข้ากับในฝั่งของ Apple Intelligence AI ด้วยเวลาเราเจออะไรกดค้างไว้ถ่ายเข้าไปนะครับเรียก AI มาสามารถถ่ายแล้วก็รู้ได้ว่าเฮ้ยที่นั่นที่นี่คะแนนรีวิวเป็นอะไรสินค้าตัวนี้ต้องไปหาซื้อจากที่ไหน อันนี้ก็ต้องรออัปเดต AI ให้ได้ใช้งานกันอีกทีหนึ่งและกัน หรืออันนี้พอไปรู้มาเหมือนกันว่าเขาสามารถจะปรับตั้งค่าการเข้ากล้องนะครับให้มันไปเป็นกล้องอย่างอื่นได้ด้วย อย่างตอนนี้เหมือนล่าสุดในฝั่งของ Instagram นะก็สามารถตั้งปุ่มนี้ให้เข้า Instagram ได้ด้วยแล้วก็ถ่าย Story ได้ง่ายๆไปเลย อันนี้ก็สามารถตั้งได้ แล้วก็ต้องรอดูว่าแอปพลิเคชันหลาย ๆ อย่างจะเปิดให้ ใช้งานปุ่มนี้เพิ่มความสะดวกสบายในแอปพลิเคชันของตัวเองได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็คิดว่าถ้าแอปอื่น ๆ เอาไปใช้แล้วปรับให้รู้สึกมันว้าวมากขึ้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าน่าใช้มากขึ้นเหมือนกันเนาะสำหรับ Camera Control ตัวนี้นะ อันนี้คือฟีเจอร์ไฮไลท์ที่ในฝั่งของ iPhone 16 Series ให้มาแบบนี้ทั้งหมดนอกจากในฝั่งของตัว 16 Pro Max ตรงนี้นะครับรุ่น 16 ทุกรุ่นเนี่ยก็ได้ตัว Camera Control นี้เหมือนกันเลยนะแต่หนึ่งอย่างที่ขอขยับเข้ามา และตัวของ iPhone 16 Pro Max นี้น่าจะเหนือมากๆก็คือเรื่องของการได้ชิป A18 Pro นะครับที่เขาว่าตอนนี้ณในปี 2024 นี้เป็นชิปที่เร็วแรงที่สุดในโลกไหม อาจจะในโลกก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังคงตึงๆอยู่นะในช่วงปลายปีนี้นะครับต้นปีหน้าไม่รู้ต้องรอดูก่อนว่าเขาจะมีอะไรมาล้มได้หรือเปล่านะครับซึ่งรอบนี้เขาบอกว่ามีความเร็วความแรงมากๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการใส่ Neural Engine ที่รองรับในการทำงาน AI เนี่ยโหเยอะมากๆเลยเป็นรองแค่ M4 เท่านั้นแหละนะตอนนี้นะ A18 Pro เนี่ยเป็นรองแค่ M4 แค่นั้นเลย M2 M1 เนี่ยโดน A18 เนี่ยตบเรียบหมดนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการความเร็วความแรงแบบใหม่เนี่ยอันนี้ iPhone 16 Pro Max ให้ได้แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับนานๆไปหรือว่าการเล่นเกมด้วยนะ เพราะว่าชิปมันแรงเนาะหลายคนเอาไปเล่นเกมพวก Double A เกมที่เขา port จากคอมลงมาอะไรเงี้ยนานๆไปแล้วมันจะร้อนหรือเปล่า อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่หลายคนนะครับผมติดตรงนี้แหละนะครับซึ่งรอบนี้เขาบอกว่ามีการเพิ่มตัวระบายความร้อนเข้ามาให้กับตัว iPhone 16 Pro Max ตัวนี้ด้วยนะครับให้มันจัดการระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งจากที่ไอ้ลองมาคร่าวๆตรงนี้นะโดยรวมๆก็ยังไม่เจอความร้อนที่มันร้อนจนจับไม่ได้เหมือนในฝั่งของ iPhone 15 Pro Max ที่มาใหม่ๆ แล้วเขาก็บอกโอ้จะร้อนมากร้อนมากตอนนี้คือยังไม่เจอขนาดนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงถ้าลองไปสัก 7 วันนะฮะ2อาทิตย์3อาทิตย์ต่างๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆแน่นอน อาจจะเร็วไวๆในฝั่งของ TikTok ก็แวะไปดูกันได้ว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรเข้าไป TikTok ไวสุดทุกคน นอกจากนี้นะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่iPhone 16 Pro Max เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะแล้วก็พยายามชูขึ้นมาทุกปีทุกปีก็คือเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับรอบนี้เนี่ยการได้กล้องนะฮะกล้องหลักโอเคอาจจะไม่ได้เปลี่ยน 48 ล้านเหมือนเดิมอาจจะยังไม่ได้สัก100 ล้านอะไรเงี้ยยังไม่ถึงนะแต่หนึ่งกล้องที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาให้มันถ่ายได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็คือตัวของ Ultra Wide แต่เดิม Ultra Wide นะครับเรารู้กันว่า iPhone เนี่ยปกติจะ 12 12 12 12 หมดเลยนะ Ultra Wide ก็จะ 12 ในปีที่แล้วแต่รอบนี้นะครับ Ultra Wide มีการอัปเกรดขึ้นมาให้ละเอียดเยอะขึ้นถึง 48 ล้าน จะได้ภาพที่มันดูคมขึ้นชัดขึ้นรวมไปถึงการถ่ายตัวของ macro ที่ใช้กล้อง Ultra Wide ตัวนี้มันก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับจากเดิมบางคนเนาะเวลากล้องมันสลับมาปุ๊บเนี่ยอีกกล้องนึงเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันโดนสลับกล้องมาแล้วความละเอียดมัน drop ไปแต่ว่าถ้ารอบเนี้ยน่าจะไม่ drop นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองถ่ายเพิ่มเติมให้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะครับผมนอกจากนี้ในฝั่งของการถ่ายวิดีโอรอบนี้ก็มีการตีบวกเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนึงแล้วกันนอกจากเมื่อก่อนนั้นเนี่ยได้ไฟล์ Log ไฟล์ RAW อะไรต่างๆตรงนี้ไปใน 15 Pro Max แล้วนะครับแต่ 16 Pro Max มีการตีเสริมขึ้นมาให้เหมาะกับคนที่ใช้งานถ่ายวิดีโอมากขึ้นหรือ production มากยิ่งขึ้นก็คือในฝั่งของการถ่ายวิดีโอ 4K 120 เฟรมนั่นเองนะฮะเผื่อใครจะเอาถ่ายเสร็จปุ๊บไปดึง slow ต่างๆเอาไปใช้ในงานวิดีโอเอาไปใช้ในงานโฆษณาอันนี้ก็น่าจะดูใช้ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงทั้งหมดทั้งมวลทั้งเรื่องของรูปเรื่องของการถ่ายวิดีโอเดี๋ยวลองให้ดูชัดๆเลยนะครับผมว่ามันต่างจากเดิมขนาดไหนนอกจากเรื่องกล้องนะครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนนะฮะได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมากันสักพักหนึ่งว่าเฮ้ย iPhone 16 Pro Max เนี่ยจะชาร์จเร็วชาร์จไวขึ้นแล้วนะ ซึ่งจากที่ตี๋ไอซ์ลองมานะครับผม iPhone 16 Pro Max รอบนี้ก็สามารถชาร์จเร็วชาร์จไวได้จริงนะครับผมจากที่ลองชาร์จมาปุ๊บเนาะไฟเนี่ยส่วนมากถ้าวิ่งเต็มที่เลยนะประมาณสัก 40 42 43 ถ้าเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่มากกว่า 40 วัตต์ขึ้นไปนะครับแต่ก็จะมีสวิงเล็กๆน้อยๆนะครับผมแต่ถือว่าทะลุเพดานจากเดิมไปแล้วเมื่อก่อน iPhone 15 Pro Max เนี่ยเก่งสุดวิ่งสุดนะประมาณ 30ไม่เกินนี้แต่รอบนี้ทะลุไป 40 เพราะฉะนั้นการจะใช้งาน iPhone 16 Pro Max รอบนี้เนี่ยโอ้โหเต็มที่แน่นอนหมดปุ๊บชาร์จไวหมดปุ๊บชาร์จไวขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับคือการ confirm นะว่าชาร์จเร็วชาร์จไวขึ้นแน่นอน ซึ่งนอกจากการชาร์จแบบสายที่ได้ 40 กว่าวัตต์แล้วนะครับผมไอในฝั่งของการชาร์จ MagSafe นะครับเขาก็รองรับในฝั่งของการชาร์จไวแบบ MagSafe ให้มันเร็วมันแรงเพิ่มเติมขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นใครมีมาตรฐานการชาร์จไวใช้ตัวอุปกรณ์ MagSafe ที่มันชาร์จไวขึ้นแล้วเนี่ยก็สามารถเอามาชาร์จกับตัว iPhone 16 Pro Max แบบเร็วๆ ไวๆ ได้ด้วยนะลืมพูดไปเรื่องหนึ่งและรู้สึกว่าตอนงานเปิดตัวจะไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการได้อัปเกรดมีใครสังเกตเห็นไหมว่าไมค์เขาบอกตอนนี้ตอนชูในงานเปิดตัวว่าไมค์เขาเนี่ยจะมีจำนวนไมค์ที่เพิ่มเยอะมากยิ่งขึ้นมีด้านหลัง 1 ตัวด้านบนนี้ 1 ตัวอีกด้านล่างอีก 2 ตัวอย่างเงี้ยเขาจะถ่ายวิดีโอหรือ production ได้ดีมากยิ่งขึ้นเผลอๆบางทีเราลืมไมค์อย่างเงี้ยไม่มีไมค์อย่างเงี้ยนะไม่มีไมค์อย่างงี้ปุ๊บอยู่ในสถานที่มันเปิดกว้างอยู่ในร้านกาแฟต้องมีการหยิบขึ้นมาถ่ายเร็วๆไวๆอย่างเงี้ยเสียงเนี่ยมันน่าจะได้คุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าสามารถจะเก็บได้แค่เฉพาะคนที่อยู่ในกล้องเท่านั้นปกติคือถ่ายปุ๊บเก็บทั้งสถานที่เลยใช่ไหมแต่อันนี้คือสามารถเจาะได้ audio mix ได้ว่าแค่คนที่อยู่ในเฟรมแค่นั้น เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าธรรมดากับแบบ Audio Mix in Frame เนี่ยมันแตกต่างกันขนาดไหน
โอเคนะครับผมนี่คือเสียงที่เราจะลองทดสอบกันดูระหว่างการแบบเสียงปกติกับ Audio Mix นะครับซึ่งถ้าจริงๆเนี่ยมันจะมีเสียงเบื้องหลังนะมีเสียงแบบคนที่แทรกเข้ามาจิ๊บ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 ไม่แน่ใจว่า อันไหนได้ยินอันไหนไม่ได้ยินลองดูแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเห็นแค่ตี๋ ice เนี่ยเสียงด้านนอกมันโดนตัดออกไปเยอะขนาดไหน
โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับตัวของ iPhone16 Pro Max แบบเร็วๆ ไวๆนะฮะเดี๋ยวเจาะลึกยังไงเดี๋ยวจัดเต็มให้อีกทีหนึ่งหลังจากที่ได้ใช้งานกันไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าใครน่าจะรู้อาตี๋รีวิวได้เครื่องนี้มาพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละเดี๋ยวยังไงลองเล่นให้ปุ๊บเผื่อใครรอใจหลังจากนี้จากอาตี๋รีวิวเดี๋ยวมีตามมาเรื่อยๆแน่นอนเกี่ยวกับตัวของ iPhone 16 Pro Max นะหรือว่าถ้าใครอยากจะให้เจาะเรื่องไหนก็บอกได้นะครับกงเกมกล้องให้มันชัดกว่านี้กลางคืนจัดเต็มกว่านี้ได้ไหมพี่นะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผมรวมไปถึงในฝั่ง iPhone 16 รุ่นอื่นๆด้วยนะเพราะว่าตี๋รีวิวมีตัวธรรมดานะครับมีตัวโปรด้วย ก็คอมเมนต์กันได้เผื่อกันได้นะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นได้ดูได้เจอกันด้วยนะครับเผื่อเขากำลังจะเดินไปจองเผื่อเขากำลังตัดสินใจเผื่อเอาคลิปอาตี๋รีวิวนะครับผมไปเป็นการประกอบการตัดสินใจอีกหนึ่งคลิปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ